และเนื่องจากวันนี้นะคะเป็นการแข่งขันครั้งสุดท้ายของสาย A ดังนั้นเรา จึงเตรียมเชฟผู้ช่วยให้คุณตั้งแต่แข่งนี้เป็นต้นไปค่ะ
อุ้ยทำไมดีผิดปกติ
มันดูแปลกๆเนาะ
ไม่น่าไว้วางใจอีกแล้ว ไม่เคยสบายใจเลยสักครั้งที่เขาบอกว่ามีเชฟผู้ช่วย
มันต้องมีอะไรสักอย่าง เพราะว่าตั้งแต่เดินเข้ามา Mystery Box ก็ไม่เห็น
ขอเชิญเชฟผู้ช่วยค่ะ
โอ้ยแก๊งเดิมเลย
เอาอีกแล้วค่ะ
อีกแล้ว
ความสูงไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ อีกแล้ว
ไม่เอาคนเดิมแล้วนะ เป๊ะเลย
โอ้โห
แล้วเขาก็กลับมา
แก๊งลูกๆที่เคยช่วยเราทำอาหารคือมือนึงทำกับข้าวอีกมือนึงก็คือต้องเลี้ยงลูก
คือคุณหน้าคุณตาแล้วเราก็แบบโอ๊ยตายแล้ว วันนี้ฉันจะต้องทำความอาหารด้วยความแบบ
ผ่านมาตั้งหลายเทปแล้วไม่เติบโตขึ้นบ้างเลยเหรอคะ
เชฟแต่ละคนแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับคานี่นภสิทธิ์เลี้ยงมุกดานะครับอายุแปดขวบครับ ผักอขม แต่ผมอโสด
คนแรกคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างดีค่ะน้องคานี่เขาก็มีประวัติศาสตร์กับน้องเมฆไว้ค่ะ
ทำไมบางอันมันมีแต่ไอ้หักๆทั้งนั้นเลยเนี่ยพี่แพ้แน่เลย
สวัสดีค่ะหนูชื่อเฟย่าค่ะ เบื่อและซี่โครงหมู ขอเป็นคนในใจอยู่ได้ปะ
เดี๋ยวเราจะเอามาจำแล้วเอาไปพูดกับแฟนที่บ้าน
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องอิ่มเอมค่ะอบเค้กต้องใส่ผงฟูแต่อยากได้ใจยูหนูต้องใส่อะไร
จะบอกน้องกลับไปมากเมนูอาจจะมีเยอะแต่ว่า I love you มีให้อยู่คนเดียว
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องยาลี โจ๊กพิเศษต้องใส่ไข่ แต่รักเป็นพิเศษ ต้องเป็นเรา
น้องยาลีน่ารักลุ้นน้องมากเลยตอนน้องพูด
สวัสดีค่ะมินิค่ะบะหมี่เส้นชุ่มๆจะสู้แก้มนุ่มๆแบบเราได้ยังไงอะ
ไม่ฟังแล้วอยากหอมแก้มอ่ะ
สวัสดีครับ ผมซันซัน พี่อาจจะไม่ใช่คนเท่ แต่พาน้องไปกินบุฟเฟ่ต์ได้ทุกวันนะจ๊ะ
คนนี้มาใหม่ ฟังก็รู้แล้วจ้ะกับข้าวทำไม่เป็นใช่ไหมเราอะจะกินบุฟเฟ่ต์อย่างเดียวเลยอะ
สวัสดีครับ
เอาล่ะ
ชื่อเล่นชื่อนอโปครับ
เนี่ยแหละลุ้นละลุ้นมาก
ๆความรักทำให้คนตาบอด แต่ข้าวมันไก่ทอด ทำให้ผมอิ่ม
จ้ะ
พักกินข้าวก่อนไหมลูก
เอามาอีกอันครับ
ครับ
กินอาหารให้ถูกหลัก ถึงอกหักก็แข็งแรง เดี๋ยวยังมีอีกเหลือ
ยังมีอีกเหรอ
ให้น้องก็ปล่อยของด้วยน้องก็มีของเยอะ
เนื้อคู่ที่ถูกใจ ยังไม่สู้เนื้อสันในที่ติดมัน
มีแต่เรื่องกินอโป
แม่ก่อนจะพูดคำคมกินนมหรือยัง
Haley Konya, H group.